อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะวันนี้หนูอยากกินไอติมปั่น
น้องจ๊ะจ๋าอยากกินไอติมปั่นแม่ก็จัดให้ ตอนนี้เราเตรียมไอศครีมมากี่แท่งนะคะ
หกแท่ง
หกแท่ง
หกรส
หกรสนะคะแล้วเราก็เอามา
แม่เดี๋ยวก่อนค่ะ
ค่ะอะไรคะ
จะเพิ่มความอร่อยคือ
เพิ่มความอร่อยด้วยอะไรนะ
มัชชิมิโน่
มัชเมโล่เอา แล้วเราจะเอามาปั่นรวมกันทั้งหมดเลยใช่ไหม ไหนขอดูซิไอศครีมมีรสอะไรบ้างคะ
เอ้ยตัวมันหดจุ
อันแรกก็คือไอศครีม
ตัวดำ
อะไรนะ Asian Delight รสถั่วดำแล้วก็
ถั่วดำ รสเผือก
Asian Delight รสเผือกเอาสองอย่างละอย่างที่สามค่ะ รสที่สามก็คือ
รสเอ่
อะไรเนี่ย
อ
Paddle Pop Twister ใช่ไหม
หนูตอนนั้นหนูชิมแล้วเหมือนรสมีน่า
อ่า ค่ะ ค่ะอ่าอันที่สี่
รสมีแพนด้า
ไอศครีม
มีแพนด้า
เนสเล่ใช่ไหมมีแพนด้า อ่ารสที่ห้า
เอ่อ
ไอศครีมไมโล
ไม่ โล
มันจะเป็นรสเหมือนช็อกโกแลตเหมือนไมโลใช่ไหมเหมือนโอวัลตินนะ
ใช่ พี่ยง
แล้วที่หกก็คือ Paddle Pop อะไรอะใช่ไหม
เออ
Paddle Pop ที่มันปิดเกล็ดเล็กๆคุณแม่ขอดูหน่อยสิอ่านไม่ออกว่ามันชื่ออะไรนะ Paddle Pop Shot Fruit นะคะ อ้าว
เริ่มทำกัน หรือยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่น้องจ๊ะจ๋าอย่าเพิ่งจับค่ะคุณแม่เตรียมเครื่องปั่นน้ำผลไม้ไว้นะ
แม่
ค่ะเดี๋ยวเราปั่นเสร็จแล้วก็ลองชิมกันดูเลยนะ
แม่คะ
ค่ะอุ๊ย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 
แม่นับหนึ่งถึงสามเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ค่ะ เราเตรียมพร้อมแล้วนะไอศครีมที่คุณแม่ทิ้งไว้ให้มันละลายก่อนนิดนึงเนาะมันจะได้ปั่นได้นะคะ
นิดนึงที่ไหน
<laughs> เอาละเอาชนิดที่หนึ่งเทไปได้เลย
เยอะ
รส ถั่วดำเอามือรูดด้วย อุ๊ยตกลงไปแล้วป๊อกเดี๋ยวต้องเอาไม้ออกด้วยนะ
ไหลโจกโจกเลย
ไหลจุกจุก
อีหนูไม่กล้าเลย
เดี๋ยวอ๋อ
ชนิดที่สองเป็น รสเผือกนะคะอ้าวเทไปแล้วก็ รูดเอียงเอียงหน่อยู
ล ดลูดอี
อ้าวรสเผือก
ขอที่ถูก
มันจะมีไม้อยู่ข้างใน จะเอา
เย่ หนูอยากอ้วกจัง
อ้าว อันที่สามค่ะ
หอมจัง
เทเลย
โอ้โห
อันนี้อะไรนะ วิสเตอร์ใช่ไหม
เออ อืมเป็นรสนี้หรือเปล่าขอชิมหน่อย
ใช่ใช่อ่าชิมสิ อ่า อ่ะเอาเลยค่ะเทเลย
ไมโล
อร่อย
หนูอยากตั้งตั้งชื่อตัวเองให้ไมโล
อ่ะแม่ช่วยแกะ
เอ๊ะมือหนูมันลื่นจัง
อ่ะ
ไม่เป็นไร
อ่ะไม่เป็นไรแกะได้ อ่ะเทเลย
อุ๊ <laughs> นี่คือช้อนทำอะไรอยู่
อ่าเก็บไว้ก่อนค่ะเอาหมดแล้วยังคะมาเทให้หมดเลย
แอนด้า เดี๋ยวเพิ่มความตกแต่งไปด้วย
อ่ะเทเลยเอาค่ะ ไอศครีมหกรสนะคะตอนนี้รวมอยู่ใน เครื่องปั่นน้ำผลไม้แล้วเอาพอแล้วค่ะลูกอ่ะมาอีกหมดแล้วยัง อันสุดท้ายไอศครีมอันสุดท้ายมาเลยนั่นแหละ
เพิ่มความ
เพิ่มความ
ความ
อร่อยโอ้โห บี
ที่ไหน
เอาละค่ะเอาแล้วเราก็เติมความอร่อยด้วย อะไรคะ
มัชเมลโล่
ขนมมัชเมลโล่
แกะไม่ได้อ่ะ
อ้าว เอาวางให้คุณแม่ นะคะมัชเมลโล่ สูตรนี้ยังไม่เคยทำทานนะเนี่ย
เออ ปิดฝา
อ้าว ปิดฝาแล้วน้องจ๊ะจ๋าหมุนไปที่เลขหนึ่ง
เปิดเครื่องฝา ปิดยัง ปิดยัง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อาปิดเลย โอเค
ไม่อร่อย
เรียกก่อน เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ปั่นไอศครีมทั้งหกรสนะคะ กับมัชเมลโล่เรียบร้อยแล้วนะจะให้น้องจ๊ะจ๋าเทใส่แก้วไอศครีมเลยนะคะ
เออแม่จะบอกอะไรหนูไหมอ่ะ
บอกอะไรคะ
แม่จะให้หนูชิมไหม
เดี๋ยวก็จะให้น้องจ๊ะจ๋าชิมไง เอาเลยตอนนี้มันก็ เหลวหมดแล้วนะแต่ว่าเราก็เอาไปกินได้นะพรุ่งนี้จะไปแช่ตู้เย็นกินอ่ะพอแล้วค่ะ แล้วต่อไปก็จะให้น้องจ๊ะจ๋าทำอะไรคะตอนนี้เด็กๆบอกอยากชิมมากเลยชิมในแก้วเลยค่ะลูก
ชิม
มันจะมีเนื้อมัชเมลโล่นะคะ
พอปั่นมันอ่ะ
แล้วเป็นไงอาถามความรู้สึก อร่อยไหมคะ
อร่อย
แกะชิมในแก้วเลยไม่ต้องไปกินในนั้น เอาละเด็กของเรา อ่าแล้วจ๋าตักกินในแก้วเลย กินได้ ค่ะ อ่ะลองตักกินในแก้วเลยเนื้อ เนื้อก็จะ เหลวๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปแช่ตู้เย็นใหม่นะ แล้วเป็นไงบ้างคะ
อร่อ
รสชาตินี้อร่อยไหม
ย
รสชาติเป็นไงมั่งเหมือนอะไร เหมือนอะไร
เอิญติน
เหมือนโอวัลตินใช่ไหม มันก็
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนโอวัลติน ไหนดูขอดูขอดูหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
เหมือนฟองดูโอวัลตินเลย
เป็นฟองๆ แล้วก็มีเนื้อมัชเมลโล่ด้วย
แม่เหมือนเหมือนฟองดูโอวัลตินใส่มัชเมลโล่
อ๋อนี่ค่ะจะมีมัชเมลโล่ด้วยนะ มันก็อร่อยตรงมัชเมลโล่นี่แหละ อ้าว
เหมือน เหมือนเลยนะโอวัลตินโอวัลตินฟองดูโอวัลตินแล้วก็มัชเมลโล่
อ๋อ เหมือนฟองดูโอวัลติน โอ้ เหมือนเลย แล้วจ๊ะจ๋าชอบไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่า
แต่ถ้าเป็นไอติมอร่อยกว่านี้
ใช่ไหมอืมถ้างั้นเดี๋ยวแม่ไปแช่ตู้เย็นใหม่ดีกว่า เนาะ ใส่ช่องแช่แข็งเลยเนาะ ให้มันอร่อยอร่อยเลย เอาละค่ะ
คนก่อน
เอาวันนี้
น้องๆชิมไหม
อ่าลองชิมไหม
อ่า
น้องจ๊ะจ๋าก็ชิมไม่หยุดเลยนะ วันนี้เรา
ค่ะบอก
ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เดินเดินเดิน